วันนี้เราจะมาปั้นนักบินอวกาศ Among Us ดินเซรามิก
ใช้คุณภาพดีหน่อยนะครับ
ดีแบบนี้เลย นี่ ถ้วยใส่น้ำเปล่า
และที่สำคัญใบเลื่อย หรือเหล็กอะไรก็ได้
สวัสดีชาวแก๊ง รูปทรงมันก็จะง่ายๆหน่อยนะครับ ก็จะหลักๆก็จะเป็นสี่เหลี่ยม ใช่ไหมอย่างนี้ ข้างหลังก็จะมี backpack เป็นออกซิเจน ตรงนี้ก็จะเป็นหน้ากากของนักบินอวกาศนะครับ ปั้นง่ายๆเลย เริ่มจากสี่เหลี่ยมมาเลย เริ่มแรกชโลมน้ำเลยครับ ชโลมน้ำไปเลย กดงี้นะครับ กับแผ่นกระดานของเรา พยายามให้มันเป็นทรงลูกบาศก์ให้มากที่สุดนะครับ ลูกบาศก์ก็คือสี่เหลี่ยมด้านเท่านะครับ กดลงไป ใช้น้ำลูบผิวสัมผัสของแต่ละด้านด้วยนะครับ ให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน โอเค เรียบร้อย ตอนนี้ก็จะได้ทรงสี่เหลี่ยมมาแล้วนะครับ ทีนี้ทริคของการปั้นตัว Among Us เนี่ย คือเราจะใช้นี่ครับ เราจะใช้ใบเลื่อย หรือใครไม่มีก็ใช้เป็นเหล็กอะไรก็ได้นะ แบนๆเล็กๆ ตัดส่วนหัวเลยครับ ตรงนี้นะ แหว่งตรงเนี้ย เครื่องช่วยหายใจนะ ตรงนี้ตรงเหลี่ยมนี่ ตัดออกไป ไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้ครับ เดี๋ยวเราจะใช้มือเอามานวดให้มันแบบเข้ารูปอีกทีนึกออกไหมแต่ตอนนี้เราก็จะได้ส่วนตรงนี้มาละ เดี๋ยวเราจะมาตัดข้างล่างเลยนะครับ หั่นเข้ามาเลย จับตั้งนะครับ แล้วก็ตัดตรงลงมาเลย แล้วก็ดึงออกครับ ทีนี้เราก็จะได้แบ็คแพ็คออกซิเจนของนักบินอวกาศแล้วนะครับ นึกภาพออกใช่ไหม มันก็จะไม่สวยใช่ไหม เราต้องตัดตรงนี้ออกด้วย ให้มันแหว่งนิดนึง ตัดออกไป โอเค แหว่งนิดเดียวพอครับ ไม่ต้องเยอะ ตัดออกไปเลย เราก็จะได้ออกซิเจนของนักบินอวกาศ Among Us แล้วนะครับ อันนี้เราเอานิ้วมาลูบทำให้เนื้อของมันไม่หลุดออกจากกัน ได้แล้ว backpack ออกซิเจนของนักบินอวกาศ โอเค ทีนี้จับตัวนักบินของเราคว่ำลงครับ เราจะมาทำส่วนขามัน ผมจะทำให้ขามันห่างกันหน่อยนะครับ เรา mark ไว้ก่อนก็ได้ว่าจะเอาความห่างกันประมาณเท่าไหร่ ห่างกันประมาณแค่นี้พอ mark ไว้แล้วนะครับ แทงลงไปเลยครับ ปึ๊บ แล้วก็ ตัดออกเลย ค่อยๆนะครับ อย่าให้มันเบี้ยวตอนผ่าลงไป คว้านออกมา ขั้นตอนนี้อยากให้เด็กๆชาวแก๊งทางบ้านเนี่ยมือนิ่งหน่อยนะครับ นี่ขาเราก็จะห่างขึ้นมาละ
yodsornrai
ลองจับตั้งดูครับ เนี่ยเห็นไหม เหมือนละ ขั้นตอนสุดท้ายคือ นี่นะ อันนี้คือส่วนสุดท้ายครับ มันจะเป็นกระจกหน้ากากออกซิเจน เราก็จะใช้ดินประมาณกะให้มันสัดส่วนพอดีครับ เนี่ยประมาณเนี้ย เอาดินมา นี่เก็บไว้ก่อน ปั้นให้มันกลมๆก่อนนะครับ จากนั้นก็กดให้มันแบนครับ ทีนี้เราจะมาใช้ใบเลื่อยของเราหั่นเลย เราก็จะได้ กระจกมาแล้วนะครับ แต่มันต้องเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เราก็จะดึงมันออกมาหน่อย เนี่ยได้ละทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าชโลมน้ำครับ แล้วก็แปะเข้าไป กดลงไปเลยครับ ยิ่งชโลมน้ำเยอะเนี่ย เนื้อมันก็จะยิ่งผสานกันครับ Among Us
ดารารับเชิญวันนี้ก็จะเป็นหลานผมเอง เคนซึเกะมาร่วมแจม